อ่ะสวัสดีนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ชาว YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับมีเครื่อง เก้าห้า นะครับ นี่ เจ้าของบอกว่าเพิ่งฟิตมาใหม่นะครับ ก็เขาบอกว่ายังไม่ได้ใช้งานเลย ก็สาเหตุนะครับ ลูกปืนอ่าข้อเหวี่ยงมันรุนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวพ่อลองดูให้ดูดิอ่ะฟังเสียงนะครับ มันกึกเข้ากึกออกได้นะครับ นี่นะครับ อ่ะโอเค ลองยกนี่ยกขึ้นยกลงนี่คอนไหม ก่อน โอ้เฮโมเลหลุด เอาอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวถอดมาดูเลยดีกว่า เพราะว่ามันลุ้นอยู่นะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมตอกไอ้ วันนี้มันเข้าไปด้วยนะครับ ตอกล้างลูกปืนนะครับ ตอกให้มันยันไปในนะครับ ยันไปปุ๊บมันก็จะไม่รุนนะครับ ก็เดี๋ยวจะถอดอ่าลูกปืนมาดูก่อนนะครับ แต่เขาบอกว่าเขาทำมาใหม่เขาเปลี่ยนลูกปืนมา น่าจะมีมีมีไอ้นี่ตับนี้นะครับ แล้วก็คู่หน้านะครับแต่ทั้งหมดห้าตับนะครับ ที่ว่าเขาเปลี่ยนมานะครับเดี๋ยวก็จะแกะมาดูก่อนนะครับ ว่ามันเปลี่ยนมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูนะครับว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอดูข้อเหวี่ยงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันรุนนะครับเจ้าของเขาไม่อยู่ใจเขาก็เลย อ่า เอามาให้เช็คใหม่นะครับ แต่ก็ดูดูไอ้จากนี้แล้วมันก็แน่นดีนะครับ แน่นดี ก็ยังไม่ไม่ไม่รุนมาก ก็แน่นนะครับ แต่คิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยสามเพลานี้นะครับ เดี๋ยวก็ อ่า จะแกะข้อเหวี่ยงออกมาเปลี่ยนใหม่ แน่นอนกว่านะครับ เพราะว่าพวกนี้รถสูบน้ำนะครับ มันก็ มันก็เสี่ยงนะครับ เสี่ยงที่จะแตกนะครับ เพราะว่ามันค้นขนาดนี้แล้วนะครับ มันถึงก็ลุ้นเข้าลุ้นออกได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ พวกไอ้ไอ้พวกรุ่นเนี้ยนะครับ อี ที พวกนี้นะครับ รางมันชอบเป็นขี้กากนะครับ อ่ารางมันจะเป็นขี้กากอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เป็นขี้กากแบบไหนนะครับ อ่ะนะครับ นี่ดูตัวอย่างนะครับรางเป็นขี้กากนะครับ เป็นแบบไหน นี่นะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับนี่ คราวนี้เวลาใช้ไปนานๆนะครับ มันจะมันจะดังนะครับ เครื่องใครนะครับ ที่หมุนแล้วดังโครกโครกโครกแบบนี้นะครับ แสดงว่านี่ไปแล้วนะครับ ลูกปืนเม็ดนอน เม็ดนอนคือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งในนี่นะครับ มันจะหมุนสะท้านมือเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าไอ้เม็ดลูกปืนมันมาลงร่องนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว รอแกะดูภายในแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้พอผมกำลังถอดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดฝาหน้านะครับแล้วก็จะขันโม่ออกนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะให้เสียคำอัดเปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่นะครับแล้วก็นี่ดูลูกปืนนะครับ มันเป็นเม็ดน้อยนะครับลูกปืนธรรมดานะครับแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้คอนไวนะครับสึกไว อ่ะเดี๋ยวดูนะครับลูกปืนตัวใหม่ที่จะให้นะครับ อ่าให้ดูว่ามันพิเศษตรงไหนนะครับ นี่นะครับ บี แอล สามหนึ่งศูนย์ นะครับก็ขึ้นต้นว่า บี แอล นะครับมันจะเป็นเม็ดเยอะนะครับผม เม็ดเยอะ แล้วก็มันจะห้อยท้ายด้วยคำว่า ซี สาม นะครับมันจะเป็นลูกปืนรอบจัดนะครับนี่นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับนี่นะครับ ซี สาม นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับดูเม็ดในมัน อ่าตัวนี้ใช้ดีมากนะครับลูกปืนนะครับ อ่านะครับ อ่านี่นะครับมันจะเป็นเม็ดเยอะ นี่นะครับ ซึ่งเปรียบเทียบกับลูกค้อนตอกค้อนตอกแล้วเดี๋ยวค้อนตีเลย ไม่อยากแล้ว ถูกแล้ว มาเดี๋ยวขอดูลูกปืนหน่อย อ่ะนะครับ จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับดูเม็ดนะครับ อันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเม็ดนะครับ โอ้นี่เยอะนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเม็ดนะครับนี่ความแตกต่างนะครับ อ่ะ แล้วก็ใจเสียคำใส่นะครับ อันนี้หนึ่งตับ
สองข้างเลยวะพี่
อ่าสองข้างเลยเป็นหมดเลย ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำแล้วนะครับคลิปตัวนี้นะครับ แต่ <laughs> ของขอสักนิดนึงเอาไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เราไม่ค่อยมีเวลานะครับ ตอนนี้เครื่องมันก็เริ่มจะเข้ามาอีกแล้วนะครับ ตอนแรกก็ทำท่าว่าจะเบาลงนะครับ อ่านี่ สีสามเหมือนกันนะครับ เป็นลูกปืนรอบจับ อ่านะครับ อ่ะ นี่นะครับลงท้ายด้วย ซี สาม เอ็น เอฟ สามศูนย์เก้า ซี สาม นะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว อัดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ปืน นี่ลูกปืนใหม่นะครับ แน่นโอเคนะครับผม อ่ะเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวจะให้พ่อผมประกอบนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับว่ามันจะคอนเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันลุนด้านมันลุนซ้ายลุนขวาด้วยนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มประกอบนะครับสำหรับ อี ที เก้าห้า ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวโอลิงนะครับจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่า แกะออกมาแล้วอ่ามันเปื่อยนะครับมันเปื่อย แล้วก็เดี๋ยว จะยัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเป็นลูกปืนใหม่นะครับนี่นะครับ เป็นเป็นลูกปืนรอบจัดนะครับ สี่สาม นะครับ อันนี้ลูกปืนหน้านี่เขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวจะต้องล้างหน่อยนะพอตัวนี้ฝาข้างเลย เป็นเม็ดทรายเต็มหมดเลย อ่ะนะครับ นี่นะครับชาร์ปยังยังไม่เป็นไรเลยนะครับเพิ่งทำมาจริงนะครับเครื่องนะครับ อ่ะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวจะใส่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนึงนะครับอ่ะ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ ประกอบหมดแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้ผมไปซื้อของในเมืองมานะครับก็ให้ทางฟุกเขาประกอบกับพ่อผมอยู่สองคนนะครับ เปลี่ยนอะไรไปบ้างทางฟุก
ไม่รู้อะจำไม่ได้
อะไรแก ซินรั่วเหรอซินโมเล่ใช่ไหม
ใช่
ซินโมเล่แล้วโอลิงชุดเนาะ
ใช่
แล้วก็ปะเกน
ประเกน
อ่ะปะเกนนะครับแล้วก็
เกนประเกนเก้าขาด
อ่าปะเกนเก่ามันขาดนะครับแล้วก็ไอ้นี่ลูกยางไม่ใช่ยางสายยางนะครับนี่
ยกชุด
ยกชุดเลยของใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว เออทางฟุกลองนี่ใหม่ดิลองลุนมาเลยดิ แน่นไหม ของเครื่องโคตรเนอะ มามันมีคึกคักกันนะ
ไม่มี มันกูขากูขา อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บ อืมแต่ยกขึ้นนิดๆอ่ะมันปกติของลูกปืนนะครับ
โอเคครับ
มันจะไม่แน่นตึ๊บ แบบว่าไม่มีคอนสักนิดเลยมันมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันจะต้องคอนนิดๆนะครับ
โอเคครับ
ไปลองติดช่างฟุก
สิบสิบหอบยังไม่ติดเลย
อืม โอ้ย ล่อขาดิ โอ้โห
มันแรงไม่
เอาเดินเบาไปดิ เบาเลยเบาอีกได้ไหม เหมือนมันจะหอบไปเครื่อง
เอาได้อีกอ่ะ
พอไปก่อน เจแรงดันมันขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
แหมเกณฑ์แรงดันมันซีดจะมองไม่เห็นแล้วนะครับแต่ก็ขึ้นนะครับ ลมไม่ออกอ่ะ พวกดึงออกเลย ดึงออกเลยลมไม่ออก
ออกเนี่ย
ออกเหรอ
ออก
เฮ้ยมันไม่น้อยยังอ่ะ มาใช้มาใช้หมดยัง เพราะว่ามันต้องดูนะครับไอ้รูระบายนะครับ ถ้าไม่มีลมออกเนี่ยมันจะดันออก อ่าขาคันเร่งเลยนะครับน้ำมันนะครับแล้วก็ออกตามตีนมือหมุน ตามโมเล่นะครับพวกนี้นะครับ ออกนะ
อะไรดันมา อะไรดัน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเนี่ยโอ้นี่
เดี๋ยว
เป็นไงเดี๋ยวมาดูกันดิเดี๋ยวเพิ่ง นี่นะครับนี่นี่เห็นแรงในไหมครับ มันตันนะครับเนี่ย จริงๆลมต้องแรง นี่ นี่นะครับ นี่ ผมถึงบอกนะครับว่าพยายามดูนะครับรูระบายนะครับไอ้รถพันที่จอดนานๆนะครับ อ้าวทิ้งไปเลย ลมไม่ต้องแรงดับไปก่อนก็ได้ดับไปก่อนก็ได้ ดับไปก่อนพวก อ่านะครับ ก็ไอ้รถที่จอดนานๆนะครับพยายามดูนะครับรูระบายนะครับนี่นะครับแต่มันจะตันแบบนี้นะครับไอ้พวกแมงไอ้พวกนี้มันชอบเข้าไปใช้ไปอยู่ในนี้นะครับ แต่ชอบเอาไปบงใบไม้นะครับเข้าไปด้วยนะครับตรงนี้นะครับเลยไปตันรูคันนี้น้ำมันเครื่องมันจะดันออกนะครับ ก็เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับอย่างรถที่จอดเป็นเวลานานนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องเยิ้มออกบนออกล่างออกหมดทุกรูนะครับ ให้อันดับแรกนะครับให้เอามือมาอุดรูระบายดูก่อนว่ามีลมออกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่มีปุ๊บนะครับดึงออกมาเลย มันต้องมีอะไรตันอยู่ข้างในนะครับ
ก็
นี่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 ออกแล้วนะครับนี่ อืม อืมอืม อืม โอ้ย นี่ ยังเต็มเลย เปลี่ยนไปเลยตัวเนี้ย สายใหญ่กว่านี้ก็มีพวก
มันหมดแล้ว
ก๊อกมันรั่วไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องถามเจ้าของเขาก่อนนะครับพวกก๊อกพวกน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อ ยังไงนะครับเพราะว่าไปเปลี่ยนตุ่มสี่สิบห้า ฮะ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แต่ใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องอยากจะอัพอยากอยากจะโมแบบไหนก็ทักเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ